กัญชา พืชแห่งความหวังของเกษตรกร สมุนไพรในตำรับยาแพทย์แผนไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worapas Channel ช่องที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างอิสระ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกัญชา พืชแห่งความหวังของเกษตรกร สมุนไพรในตำรับยาแพทย์แผนไทย พืชที่สามารถสกัดสารที่มีประโยชน์ในอุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมอาหาร และส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว น่ายินดี ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เปิดให้มีการใช้กัญชาทางการแพทย์และทางเศรษฐกิจในอาเซียน ในโลกมี 33 ประเทศที่เปิดให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ ทางสันทนาการ และมีบางประเทศที่เปิดให้ใช้อย่างเสรี นั่นแสดงว่าคนทั้งโลกนะครับได้ศึกษาแล้วว่ากัญชามีประโยชน์ในด้านต่างๆมากมาย ทั้งด้านการแพทย์ ด้านสันทนาการนะครับ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และการท่องเที่ยว จากข้อมูลศูนย์วิจัยกสิกรไทย ตลาดกัญชาของไทยจะมีมูลค่าประมาณ 3,600 ถึง 7,200 ล้านบาท ในปี 2564 ซึ่งก็เป็นเพียง 0.02 ถึง 0.04 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งถ้าเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่เป็นตลาดใหญ่ของกัญชาเพื่อการแพทย์ จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท นั่นแสดงว่าโอกาสทางการตลาดของกัญชาเนี่ยมีสูงมาก ย้อนหลังไป 3 ปี ทันทีที่รัฐบาลประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติด ก็สร้างความหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากนะครับ ได้มีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ โดยทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลหรือว่าสถาบันการศึกษา ในการที่จะปลูกกัญชา เป็นพืชเศรษฐกิจครับสำหรับสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ก็มีงานวิจัยเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับกัญชา ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอน ประเทศไทยเนี่ยถือเป็นประเทศที่ก้าวหน้านะครับในเรื่องของนโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์แล้วก็เพื่อเศรษฐกิจ เราจะเห็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับกัญชาเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ เช่น ร้านจำหน่ายกัญชา ร้านที่ขายอาหารนะครับที่ใช้กัญชาเป็นเครื่องปรุงนะครับ การจัดการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อประกาศปลดล็อกกัญชาเนี่ยจึงสร้างเศรษฐกิจให้กับคนไทยจำนวนมากครับท่านดูจากภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ ไปที่วิสาหกิจชุมชนผลิตพืชสมุนไพรเพื่อการแพทย์อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จะเห็นว่ามีทั้งนายแพทย์นะครับที่เป็นข้าราชการจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีทั้งเกษตรกรนะครับ วิสาหกิจชุมชน ได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ นี่เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ ว่าทุกคนนะครับเห็นพ้องต้องกันในการที่จะพัฒนากัญชาเพื่อที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับ ดูจากโลโก้ข้างบนนะครับ มีของกระทรวงสาธารณสุข น่าจะมีของมหาดไทยนะครับ มีของพรรคภูมิใจไทย มีของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.มีกระทรวงเกษตร และสหกรณ์นะครับ ร่วมที่จะสนับสนุน ซึ่งทุกภาคส่วนได้เห็นพ้องต้องกันนะครับว่า กัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ของไทยแล้วก็เป็นพืชแห่ง ความหวัง ด้วยมูลค่านะครับทางการตลาด ในระดับโลกอย่างมหาศาลเนี่ย หากไทยเป็นส่วนหนึ่ง นะครับในการที่จะ ได้ผลิตเพื่อที่จะ ส่งจำหน่าย แล้วมีบางส่วนที่สามารถที่จะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ ทั้งส่วนที่เป็น แพทย์แผนไทยแล้วก็แผนปัจจุบันเนี่ย ก็จะ ช่วยให้ประเทศเราเนี่ย ประหยัดเงินจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของ ผู้ใช้ นะครับผู้ป่วย ที่จำเป็นที่จะต้อง ใช้กัญชาในการรักษานะครับ เพราะว่าโดยคุณสมบัติของกัญชาแล้วเนี่ย ทำให้ ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ หิวอาหาร ซึ่งการผ่อนคลายเนี่ย ทำให้คนนอนหลับได้นะครับ ถ้าคนกินข้าวได้นอนหลับ สุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับร่างกายก็ จะแข็งแรงขึ้น ซึ่งก็จะทำให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้น กัญชาเนี่ยจึงเป็นพืชสมุนไพรไทย ตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบันนะครับคนไทย รู้จักกัญชามาอย่างยาวนาน นะครับเราจะ เคยได้ยินนะครับว่า กัญชาใส่ต้มไก่แล้วอร่อย คนไทยรู้จักกัญชาดีครับว่า ใช้ประโยชน์อย่างไร แต่ยังไงก็ตามนะครับ ของทุกอย่างมีประโยชน์แล้วก็มีโทษ ในส่วนของโทษภัยกัญชานั้น หากใช้ มากเกินไป นะครับใช้ผิดประเภท ก็ จะเป็นพิษเป็นภัยกับร่างกาย เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราควรจะพูดคุยกันก็คือ เราจะใช้กัญชาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สำหรับ คนไทยได้อย่างไร นะครับ แล้วจะทำอย่างไรให้คนไทย ปลอดภัยเมื่อใช้กัญชา นั่นก็คือ การให้ความรู้ที่ถูกต้อง ทั้งกับ เด็กเยาวชนและคนไทย ทุกคน ใช้ประโยชน์จากกัญชา ได้อย่างถูกต้อง ไม่เป็นพิษเป็นภัย กับตัวเอง แต่ถึงวันนี้ รัฐบาลยุคปัจจุบัน จะนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดอีกครั้ง โดยให้เหตุผลเพื่อปกป้องเยาวชน อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้รับการต่อต้าน จากกลุ่ม ผู้ปลูกกัญชานะครับ ที่ออกมาต่อต้าน อยู่ที่ หน้าทำเนียบ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเท่ากับว่า เกิดความเห็นต่างขึ้น ครับมติ เกี่ยวกับเรื่องของกัญชา ออกมาว่า เฉพาะดอกนะครับที่เป็น ยาเสพติด แล้วจะให้ชาวบ้านปลูกอย่างไรครับไม่ให้ กัญชาออกดอก รากต้นใบ เมล็ด ไม่ใช่ยาเสพติด ดอกกัญชาเป็นยาเสพติด แล้วประชาชนทั่วไป จะเข้าถึง กัญชาจะใช้กัญชาให้ถูกกฎหมายได้อย่างไร นี่ก็เป็น หนึ่งคำถามนะครับ แต่คำถามที่สำคัญ ระหว่างที่ มีการขับเคลื่อนไปแล้วการลงทุนไปแล้วนะครับ จะเยียวยาอย่างไร สำหรับประชาชน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญ ท่านเห็นด้วยหรือไม่ครับกับการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด หรือจะให้กัญชา เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทย ที่จะสร้างรายได้ ให้กับคนไทย ในเวทีตลาดโลกต่อไป ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ